สวัสดีครับ ผมนายวรนันท์ ตุงคะโสภา นักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏวไลยอลงกรณ์ในพระบรมราชูปถัมภ์ จังหวัดปทุมธานี คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการจัดการเทคโนโลยี ผมได้ทำวิทยานิพนธ์เรื่องการปรับใช้เทคโนโลยีควบคุมระยะไกลสำหรับดูแลสวนมัลเบอร์รีเพื่อออกแบบระบบมาให้เกษตรกรนะครับ ได้สามารถใช้ระบบตัวนี้ควบคุมได้จากระยะไกลผ่านทางโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก โดยขั้นตอนการออกแบบนะครับ จะใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่มีอยู่ในอุตสาหกรรมการผลิต ในโรงงานการผลิตมาประกอบกันเพื่อเป็นชุด control เป็นชุดจ่ายน้ำให้ระบบสามารถทำงานได้ตามที่ต้องการนะครับ
โดยสถานที่ที่เลือกใช้ในการติดตั้งอุปกรณ์ควบคุมระยะไกลนะครับ ได้เลือกใช้เป็นสวนกำนันเทพ ซึ่งเป็นสวนมัลเบอร์รี่ของกำนันสุเทพแจ่มหอม กำนันตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วครับ โดยจะติดตั้งชุดควบคุมและชุดจ่ายน้ำเพื่อให้ระบบทำงานเป็น 2 โซนก็คือ จะให้ระบบสั่งการรดน้ำโซน A ก่อน และหลังจากนั้นให้เปลี่ยนเป็นรดน้ำโซน B ครับ ซึ่งจะมีขั้นตอนในการสั่งการควบคุมระยะไกลดังนี้ครับ
ขั้นตอนการสั่งงานทางไกลนะครับ อันดับแรกเราจะต้องเลือกอุปกรณ์ที่จะใช้สั่งก่อน ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นแท็บเล็ตนะครับ ขั้นแรกคือเราต้องเข้าไปที่แอปพลิเคชัน HMI Client ตัวนี้นะครับ จะเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกออกแบบมาสำหรับระบบนี้นะครับ เราก็สามารถกรอก user password ที่เราได้ register ไว้แล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ หน้าจอสั่งการเราจะเป็นลักษณะนี้นะฮะเดี๋ยวผมขยายให้ดูชัดๆนะ ก็ในหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าสถานะ คือเขาจะบอกเราว่าอุปกรณ์ตัวไหนกำลังทำงานอยู่ ถ้าสมมุติอุปกรณ์ยังไม่ได้ทำงานจะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นสีเขียวขึ้นมาแปลว่าอุปกรณ์ตัวนั้นกำลังทำงานอยู่ และในหน้านี้จะบอกเราว่าวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่นะครับ มีอุณหภูมิในอากาศเท่าไหร่ มีความชื้นเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นหน้า manual หน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าที่ได้เขียนสวิตช์ขึ้นมาให้สำหรับการสั่งงานด้วยตัวเองเลยนะครับขั้นตอนการใช้เราจะต้องไปเปลี่ยนให้เป็น manual ก่อนที่ปุ่มนี้นะครับ และเราสามารถสั่งงานได้ทุกปุ่มนะครับ เช่นผมต้องการสูบน้ำใส่ถังไว้ ผมก็จะเปิดปั๊มตัวที่ 1 นะครับ แล้วผมก็จะปิดปั๊ม ปิดได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับ เมื่อเราใช้เสร็จแล้วต้องการจะไปใช้ในระบบอัตโนมัติ เราจะต้องเปลี่ยนให้เป็นออโต้ไว้แบบนี้นะครับ แล้วเราถึงจะต้องไปตั้งค่าในหน้าอัตโนมัติก็คือหน้าถัดไปครับ ในหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าการทำงานในรูปแบบอัตโนมัติ ผู้ใช้จะต้องกำหนดค่าไว้ก่อนว่าจะให้ระบบรดน้ำวันละกี่รอบ ซึ่งระบบตัวนี้จะออกแบบมาให้รดน้ำได้สูงสุดวันละ2รอบนะครับ อาจจะเป็นช่วงเช้ากับช่วงเย็น หรือผู้ใช้อาจจะรดแค่ช่วงเช้าอย่างเดียวก็สามารถทำได้นะครับ ส่วนหน้าถัดไปนะครับจะเป็นหน้าการ ตั้งค่าการลดปุ๋ย ผู้ใช้จะตั้งให้ลดปุ๋ยวันไหนก็ได้นะครับ ซึ่งวันที่ไม่ได้ตั้งลดปุ๋ยเนี่ยเขาก็จะลดน้ำตามปกติ เดี๋ยวไปชมตัวอย่างขั้นตอนการทำงานได้เลยครับ สถานที่ติดตั้งจริงตรงนี้คือสวนกำนันเทพนะครับ จะเห็นว่าจอที่ติดตั้ง จะตั้งเวลาให้รดน้ำรอบแรกคือ 16:40 น.และหยุดในเวลา 16:54 น.คือจะรดน้ำ 14 นาที เป็นโซนโซนละ 7 นาที โซน A 7 นาที โซน B 7 นาที แล้วก็จะกำหนดอุณหภูมิให้ไม่เกิน 40 องศา และความชื้นไม่เกิน 80% จะเห็นว่าตอนนี้กำลังจะ ใกล้ถึงเวลาที่กำหนดแล้วคือ 16:40 น.ตอนนี้ 16:39 แล้วนะครับ ถ้า 40 ปุ๊บ ระบบก็จะทำงานทันทีนะครับ นี่คือระบบทำงานในรอบแรกแล้วนะครับ จะเห็นว่าสปริงเกอร์เริ่มรดน้ำแล้ว นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ ที่ติดตั้งในโซน A แล้ว ก็จะเอากล้อง เดินให้ดูอีกหนึ่งรอบนะครับว่าระบบรดน้ำสปริงเกอร์ทำงานทุกตัวนะครับ นี่นะครับต้นที่3ครับ จะเห็นว่าสปริงเกอร์ทำงานทุกตัว หากระบบทำงานอยู่นะครับ แล้ว น้ำในถังเริ่มเหลือน้อย ก็ระบบจะสั่งการ ให้ปั๊มตัวที่1นะครับ สูบน้ำเข้าถังโดยทันที โดยแยกกันนะครับ ว่าถ้าหากปั๊ม1ทำงาน ระบบการรดน้ำก็จะทำงานปกติ อันนี้จะจำลองตัวอย่างนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าน้ำลดลงต่ำกว่าเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือจะดึงสวิตช์ลง และน้ำก็จะถูกสูบเข้าถังนะครับ แต่จะเห็นว่าระบบก็ยังทำงานรดน้ำตามปกติ จะไม่มีการแยกการทำงานกันนะครับ เดี๋ยว ต่อไปก็ ระบบจะรันไปเรื่อยๆ จนรดน้ำในโซน A ครบ 7 นาที จากนั้นจะไปต่อที่โซน B ต่อ นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า น้ำถูกสูบขึ้นมาจนเต็มถังแล้ว เมื่อลูกลอยลอยทั้ง2ลูกนะครับ ปั๊มก็จะตัดการทำงานการสูบน้ำเข้าถังทันทีเลย ตรงนี้น้ำจะไม่ล้นและน้ำจะไม่น้อยเกินไป ที่อยู่ในถังนะครับ เดี๋ยวกอเพิ่มให้มันใกล้ถึง 7 นาที นี่จะเป็นภาพของโซน B นะครับ หาก โซน A หยุดทำงาน โซน B จะทำงานต่อทันที นี่นะครับ โซน B เริ่มทำงานแล้ว เดี๋ยวไปดูกล้องโซน B ครับ นี่จะเป็นกล้องวงจรปิดโซน B นะครับ เดี๋ยวจะเอากล้องเดินให้ดู1รอบนะครับ ว่าระบบทำงาน จะเห็นว่าโซเลนอยด์เปลี่ยนจากโซเลนอยด์3เป็น4นะครับ เพราะว่าเรา ตัดการทำงานจากโซนแรกไป น้ำลดครบทุกต้นนะครับ ก็โซน B ก็จะลดต่อไปเรื่อยๆอีก 7 นาที เช่นเดียวกันนะครับ จะเห็นว่าเมื่อมีการลดน้ำความชื้นจะเริ่มมีการขยับสูงขึ้นนะครับ ตอนนี้ลดน้ำโซน B ไป 6 นาทีแล้ว เดี๋ยวถ้า 54 ก็จะตัดเรียบร้อยครับ ก็ตัดแล้ว ทีนี้รออีกประมาณ 5 นาทีนะครับ จะเป็นการลดน้ำในรอบที่ 2 คือ 17 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 14 นาที 17 นาฬิการดน้ำในรอบที่ 2 แล้วนะครับ ก็ระบบก็จะทำงานยาวไปเรื่อยๆ ก็คือจะทำงาน 7 นาทีเช่นเดิม เมื่อทำงานครบก็จะตัดเป็น โซน B ครับ ทีนี้ หากจำลองว่าถ้าสมมุติว่าความชื้นเกินกำหนดแล้ว ระบบจะตัดการทำงานอย่างที่เราตั้งไว้หรือเปล่า นี่นะครับก็จะเทน้ำลงไปใน ให้โดนเซ็นเซอร์ให้ความชื้นขึ้น ความชื้น 88 แล้ว ความชื้น 88 ระบบก็หยุดการทำงานทั้งหมดเลย ครับถ้าหากฝนตกหรือความชื้นเกินน้ำขังอยู่ อย่างนี้ครับ ระบบก็จะหยุดการทำงานทันที และนี่ก็จะเป็นการใช้งาน ระบบการสั่งการระยะไกลนะครับ
และสำหรับประโยชน์ของการนำระบบเทคโนโลยีควบคุมระยะไกลมาใช้ในการทำการเกษตรนะครับ จะสามารถช่วยให้เกษตรกรเนี่ยสามารถดูแล พืชได้อย่างทั่วถึงและเหมาะสม เช่นได้รับน้ำที่เพียงพอรับปุ๋ยที่เหมาะสมนะครับ และยังช่วยให้เกษตรกรครับสามารถประหยัดต้นทุนการผลิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรน้ำ แรงงานมนุษย์ ประหยัดเวลาทำให้ประหยัดเงินด้วยนะครับ เช่นว่าถ้าหากเกษตรกรทำการเกษตรในรูปแบบเดิม เกษตรกรจะต้องเดินรดน้ำทีละต้น และการเดินรดน้ำทีละต้นเนี่ย ก็เสียแรงงานมนุษย์ ใช้ทรัพยากรน้ำเปลือง คือต้องเดินรดน้ำจากต้นหนึ่งไปต้นหนึ่งก็เราไม่ได้ปิดน้ำแต่ถ้านำระบบเทคโนโลยีตัวนี้เข้ามาช่วยน้ำก็จะถูกส่งไปที่ต้นไม้แต่ละต้นเลยนะครับ และจะทำให้เกษตรกรสามารถประหยัดเวลาในการที่ต้องเดินแต่ละรอบได้ ทั้งหมดนี้ก็จะทำให้ประหยัดต้นทุนด้านค่าใช้จ่ายด้วยครับ และการนำเทคโนโลยีควบคุมระยะไกลมาปรับใช้นี่นะครับ จะเป็นแนวทางในการพัฒนาระบบเกษตรกรรมในยุคใหม่ เพื่อให้เกษตรกรนะครับสามารถเลือกเป็นแนวทางในการพัฒนาใช้กับสวนของตนเองได้ครับสำหรับชุดวิดีโอนี้นะครับ ที่ทุกท่านได้รับชม ผมในฐานะผู้วิจัยนะครับ และผู้พัฒนาระบบได้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นการเผยแพร่องค์ความรู้ ด้านการปรับใช้เทคโนโลยี สู่ชุมชน เกษตรกร หรือผู้ที่ต้องการนำองค์ความรู้นี้ไปใช้ประโยชน์นะครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าประโยชน์ จากการรับชมวิดีโอชุดนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านทั้งหลายไม่มากก็น้อยนะครับ ขอบคุณครับ